สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ วันนี้สาวดาพามาเที่ยวนะคะ โอ้โหนะคะ เป็นที่โล่งดีมากเลยนะคะ นี่ก็ ไฟแดงก็จะมีรถเล็กน้อยนะคะ ไม่มากนะ นี่ก็เป็น ปั๊มน้ำมันนะคะ ที่นี่จะมีเอสโซเนาะ ปั๊มน้ำมันเอสโซนะคะอันนี้ก็เป็นสี่แยกไฟแดงเนาะ นะคะ ไม่มีบ้านคนสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันเป็นทางผ่านนะคะ ที่จะต้องเป็นเส้นทางที่มันตัดกันเนาะ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ก็ ชมวิวกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ป้าดาก็พยายามจับกล้องให้นิ่งๆไม่ได้เอาไม้ ไม่ได้เอา ไม้มานะคะต้องพยายามจับกล้องให้นิ่งๆจะได้ไม่เวียนหัวกันนะคะ นี้เราก็มาชมบรรยากาศนะคะ นอกเมืองวันที่จริงมันก็ไม่ได้นอกนะมันเป็นคนละที่กันเท่านั้นเองนะคะ แต่เราก็ อยากให้ดูฝั่งนี้นะคะเพราะดาวนั่งฝั่งนี้ก็เลยให้ดูฝั่งนี้นะคะเปิดกระจกเลยเนาะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเป็น ไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไร นะคะ เหลืองๆอ่ะ แต่มัน ก็ด่าว่า มันหอมๆเหมือนผักชีนะคะเขาจะเอาไปตากแห้งแล้วก็ขาย ตากแห้งใช่ไหมนะคะป้าดาเคยเห็นว่ามันหอมนะคะ เป็นดอกเหลืองๆนะคะเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปทำเหมือนทำกับข้าวได้เนาะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของที่นี่นะคะ นี่มีข้าวโพดนะคะข้าวโพดไว้สำหรับ อาหารสัตว์มั้ง นะคะ นานๆจะเห็นบ้านคนข้างหลังนะคะ โอ้อันนี้ข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นทุ่งกว้างมากเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะคะ เหมือนเขาปรับพื้นดินของเขานะคะให้มัน สามารถเพาะปลูกพืชผลได้เนาะ เรียบ เนียนหมดเลยนะคะดินที่นี่เป็นดินที่ไม่แน่นหนานะคะเป็นดินที่แบบว่าเหยียบไปนี่เป็นเหมือนดินเบาๆนะคะเป็นดินแต่ว่าเหยียบลงไปนี่แบบเท้าจมเลยนะคะ เป็นเหมือนดินฝุ่นนะคะ มันไม่ได้เป็นดินเหนียวเหมือนบ้านเราอันนี้รถเดี๋ยว อยู่ข้างหน้านะคะพ้นผ่อนสายตาบ้างนะคะ กระจกรถแถวนี้ชอบจะแตกเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า ความเย็นของ หิมะนะคะมันมาปกคลุมรถเวล เราไม่ได้เอา ผ้าคลุมรถนะคะ บางครั้งมันเย็นจัดมากนะคะกระจกหน้ารถส่วนมากมักจะแตกนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่รองรับ หิมะ นั่นเองนะคะตลอดทั้งคืนทั้งวันนะคะ ไม่ได้เอาออกนะคะมันก็จะเพิ่มความเย็นนะคะทำให้กระจก มันแตกร้าวนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความร้อนจากที่อยู่ภายในรถนะคะ มันพยายามดันความเย็นก็พยายามดันเข้ามาหรือเปล่านี่ป้าดาเดาเอานะคะ เพราะป้าดาเห็นหลายคันนะคะรถที่นี่จะส่วนมากจะมีกระจกแตกร้าวนะคะเพราะว่ามันทน กับหิมะไม่ได้เนาะ นะคะ ที่นี่ เวลาหนาวเย็นติดลบเคยติดลบถึง40 องศานะคะ แต่ว่าถ้าขั้วโลกเหนือนี้เป็นเอสกิโมเลยนะคะ แล้วก็มีแสงเรียกแสงอะไรนะแสงสีแดงอะแสงอะไรนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านนะคะ มีแต่รถมีแต่ป่า ตรงไหนที่เขาไม่ได้ ทำ ผลไม้นะคะก็จะเป็นต้นไม้ เป็นต้นสูงใหญ่เขาก็จะมาทำฟืนนะคะฟืนเอาไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะเขาก็ต้องทำเป็นเตาผิงนะคะในบ้านเนาะแล้วเป็นเหมือนเป็นเตานะคะที่มีเราจะเห็นท่อตามบ้านนะคะที่เป็นสี ปูนแดงๆนะคะนั่นคือท่อของเตาผิงนะคะ แล้วก็ใช้ฟืนนะคะก่อเพื่อลดความหนาวเย็นนะคะ ที่นี่มีต้นไม้เยอะเขาก็จะมาตัดแล้วเก็บไว้ในช่วงฤดูหนาวนะคะเพื่อมาทำเป็น เตาผิงนะคะเป็นฟืนก่อฟืนในบ้านนะคะเตาผิง ปล่องควันนี่มันก็ระบายควันแล้วอากาศมันก็จะไม่อบอวนในบ้านนะคะ อันนี้มีแต่ป่าอันนี้ความเร็วนะ ไม่เกิน50นะแต่เมื่อกี้เกิน50นิดนึงก็จะเป็นสีส้มนะถ้าเป็นสีแดงนี่เกินเยอะนะ อันนี้เข้าเมืองไม่รู้เมืองที่ไหน ปั่นจักรยานก็มีนะ ผู้หญิงนะคะเหมือนเป็นนักกีฬา เหมือนเขาออกกำลังกายนะคะที่นี่เขาก็รักการออกกำลังกายนะ ตอนที่อยู่โอ๊ควิวนะ ก็จะมีตอนเช้าป้าดาจะตื่นมาวิ่งใช่ไหมคะวันหยุดเฉพาะวันหยุดป้าดา ก็จะตื่นมาวิ่งก็จะเห็นผู้หญิงนะคะ 4-5 คนเลยนะคะวิ่งตามถนนนะคะเพราะมันไม่ค่อยมีรถนะคะเวลากลางคืนเนาะอันนี้ก็เข้าเมืองแล้ว เข้าเมืองก็ จะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะไม่ได้เป็นเมืองใหญ่คนก็ไม่เยอะ มีบ้านดูบ้านหลังนี้สีแดงเลยนะ สวยเลยนะ บาร์บีคิวนะเป็นร้านอาหารเนาะบาร์บีคิว เมื่อกี้ไปเดินป้าดาก็ได้ รองเท้ามาคู่นะ มันเป็นรองเท้าที่เบามากป้าดาชอบนะเวลาเดินแล้วมันสบายสบายนะคะมันไม่หนัก ถ้าหนักนี่มันเหมือนเราจะยกเท้าไม่ไหวนะ ป้าดาก็จะชอบรองเท้าเบาๆนะ แล้วก็ เกาะพื้นดีด้วยนะคะไม่ลื่น อันนี้ก็เข้าเมืองแล้ว โอ้ย กระโดดกระเดก ดูทางนี้แล้วกัน ดูทางนี้ค่อยดีนั่นหน่อยนะคะ เข้าเมือง น่าจะแบรี่นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีผู้คนเยอะนะคะเพราะว่าผู้คนส่วนมากก็จะกักตัวเองอยู่กันในบ้านนะคะเขาก็จะมี กฎเกณฑ์นะคะว่า สามารถนั่งอยู่ในนอกร้านได้กี่โต๊ะเท่านั้นเองนะ แต่ไม่สามารถนั่งในร้านนะ KFC ด้วยเนี่ย นี่ก็เป็นเหมือนกับ เป็นพื้นเมืองนะคะ แต่ว่าถนนนี้อย่างกว้างเลยนะคะ กว้างมาก นี่เป็นเมืองไดโนเสาร์มั้งคะป้าดาเห็นไดโนเสาร์หลายที่แล้วนะ โอ้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอันนี้เราไปชายหาดนะคะ เราไปทะเลนะโห เรามาทะเลที่ เดลี่นะ ใช่ไหม ดูนะคะว่าใช่ทะเลไหม ทะเลจริงๆนะคะเพราะว่าป้าดาเห็นทางฝั่งนู้นแล้ว ก็เป็น ที่ขายของสำหรับชายหาดนะคะ ผู้คนก็โอ้มาเยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้เข้าตรงไหน All day parking อันนี้จอดได้ทั้งวันนะคะ All day parking อันนี้ก็เหมือนกันจอดได้ทั้งวันนะคะ20 บาท โอ้ ค่าจอด20 ดอลลาร์นะคะจอดได้ทั้งวัน
No, not allowed down the beach anymore.
อย่า
Ugh.
นี่
Really?
อันนี้เป็นชายหาดว่าแล้วนะคะป้าดาว่าแล้ว ชายหาดมันจะเป็น นี่นะคะ
See the beach?
เป็นชายหาดคนจะเยอะมากเห็นไหมคะ มันร้อนนะคะ ที่นี่มันร้อน
Can't go down there.
ชายหาดมันก็จะร้อน คนก็จะเยอะมากเลย กลับแล้วนะ ไม่รู้ไปทางไหน รถ ATV ก็เยอะนะคะที่นี่ โอ้โหรถนะคะ คนเยอะนะคะเยอะทุกคนก็มุ่งมาตรง ชายหาดนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วันเสาร์นะ วันเสาร์ของที่นี่เป็นวันอาทิตย์ของที่บ้านเราเลย โอ้ยรถจอด แคนนอกนะ
Can't go down the beach now.
นี่เป็นชายหาดนะคะ บีชนะคะบีชที่นี่คนจะเยอะมากนะคะ ชายหาดนี่หายากมากนะคะ ไม่ได้ว่ามีทุกที่เหมือนบ้านเรานะ ชายหาดที่นี่นะคะเราจะหา ได้เล่นน้ำได้นี่แบบ ยากมาก ส่วนมากก็จะเป็นแบบโขดหินนะคะก็เป็นทะเลลึกอย่างนี้นะคะ ชายหาดก็จะหายาก คนก็เลยเยอะนะ เต็มไปหมดนะคะ มันจะปิด หรือเปล่า โอ้อันนี้ลงได้นะดูลงได้
We just did a walk.
เดี๋ยว ลงไม่ได้ No
See what the beach is like.
นี่นะคะคือ ทะเลเนาะตรงนี้คนน้อยหน่อยนะคะ แต่ว่าโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นชายหาดกว้างๆ
It goes on for miles. Used to drive down there. You can't anymore.
ไม่ลงนะคะ คนเยอะป้าดาก็จะไม่ลง มีแฮมเบอร์เกอร์ นะ แต่ว่ากินมากมันอ้วนนะคะ โอเคแค่นี้ก่อน คลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ